ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการ backup ตัวเว็บไซต์นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทำเว็บไซต์เนี่ยเราจะมีการสำรองข้อมูล นะครับ เวลาเราทำเว็บไซต์เพื่อว่าเวลาเกิดความเสียหายต่างๆ เราจะได้มีข้อมูลเดิมอยู่นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะสาธิตถึง component ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า JoomlaPack นะครับ JoomlaPack เนี่ยจะเป็นตัวสำหรับการ backup เว็บไซต์นะครับที่ทำงานในลักษณะของ component นะครับ component ก็คือสามารถมีระบบบริหารจัดการในตัวของมันเองนะครับ ในคลิปนี้เราจะสอนตั้งแต่การติดตั้งนะครับ ไปจนถึงวิธีการเซฟนะครับต่างๆว่าเซฟยังไงนะครับ แล้วก็จะสามารถนำไฟล์ที่เรา backup เนี่ยกลับคืนสู่เว็บไซต์ได้ยังไงเมื่อมีปัญหานะครับ ผม <coughs> แบ่งวิดีโอคลิปออกเป็น 3 ช่วงนะครับ เพื่อให้ ดูแล้ว ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ เรามาดูในส่วนแรกกันก่อนนะครับ ผมไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ เว็บไซต์ของเราเราจะสอนกันตั้งแต่ตอน ติดตั้งเข้าไปเลยนะครับ ว่าติดตั้งยังไงนะครับ ใครที่ยังไม่มีไฟล์ JoomlaPack ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ webgetget.com นะครับ หรือว่าจะดาวน์โหลดที่ เว็บไซต์ของ JoomlaPack เองก็ได้นะครับ เราจะมาดูกันก่อนว่าถ้าเกิดว่าเป็นเว็บไซต์ที่ webgetget ทำให้เนี่ย เราจะมีตัว JoomlaPack ที่เป็น component สำหรับการ backup ไฟล์เนี่ยติดตั้งให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอยู่ตรงไหนนะครับ ในส่วนของด้านหลังนี้นะครับที่ component นะครับ จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ JoomlaPack นะครับ ก็จะมีต่างๆมากมายนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำการ backup เว็บไซต์อยู่นะครับ หน้าตาของ JoomlaPack ก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ ผมไปดูคนที่ Control Panel นะครับ อันนี้คือหน้าตาของ JoomlaPack นะครับ จะมีไว้สำหรับการ backup นะครับ โดยปัจจุบันนี้ JoomlaPack เนี่ยพัฒนามาโดยใช้ชื่อใหม่ว่า Akeeba นะครับ แต่เนื่องจากว่า JoomlaPack เนี่ย มีการใช้งานที่ไม่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ เราถึงแนะนำตัวนี้ให้นะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหากับ Joomla 1.5 ของเราเลย นะครับ ถ้าเป็น Akeeba เนี่ยการทำงานอาจจะซับซ้อนนิดหน่อย มีฟังก์ชันเยอะขึ้นนะครับ แต่ฟังก์ชันทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นสำหรับการทำเว็บไซต์ของเราสักเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยเลือกใช้ JoomlaPack ให้กับลูกค้าของเราที่จะ ใช้สำหรับสำรองข้อมูลต่างๆนะครับ เว็บไซต์ที่ ซื้อขาดจากเราไปนะครับ คุณจะต้อง backup เองนะครับ ซึ่งการ backup เนี่ยเราแนะนำให้ทำก็ต่อเมื่อคุณมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับ อย่างเช่นเพิ่มข้อมูลใหม่เข้าไป มีการเปลี่ยน template หรืออะไรต่างๆนะคุณทำการ backup นะครับ เพื่อไม่ให้ข้อมูลที่คุณทำใหม่ขึ้นมาเนี่ยเกิดความเสียหายแล้วคุณไม่สามารถกู้ข้อมูลกลับมาได้นะครับ โอเค เราจะมาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่ ในส่วนของส่วนขยายนะครับ ที่ติดตั้ง และการถอนการติดตั้งตรงนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าแบบนี้นะครับ ให้เราทำการ browse ไฟล์ นะครับ Browse ไฟล์ที่เป็น JoomlaPack นะครับ เวลาเราดาวน์โหลดไปเนี่ย JoomlaPack ก็จะมีไฟล์หลายไฟล์มาให้เรานะครับ ให้เราเลือกตรงนี้ครับ com JoomlaPack นะครับ สำหรับ Joomla 1.5 15 นี่นะครับ เมื่อเรา Open นะครับ แล้วเราทำการอัปโหลดไฟล์แล้วก็ติดตั้งนะครับ รอสักครู่ครับ ครับ อันนี้คือเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค JoomlaPack จะไปอยู่ที่ไหน จะไปอยู่ในส่วนของ Component นะครับ เนื่องจากว่า JoomlaPack มีส่วนของการบริหารจัดการนะครับ จึงอยู่ในส่วนของ Component นะครับ เราลองเข้าไปดูที่ JoomlaPack ครับ โอเคนะครับ เราจะเจอ Control Panel นะครับ ในส่วนนี้เราจะพูดถึงส่วนที่สำคัญนะครับ ส่วนอื่นๆที่ลึกลงไปเนี่ยก็เราจะมา ให้นำเสนอในส่วนของ Tip and Technique นะครับ แต่ในส่วนนี้เราจะพูดถึงส่วนที่สำคัญสำคัญเบื้องต้นสำหรับคนที่ได้รับเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ แล้วมีความจำเป็นจะต้อง backup นะครับ โอเค ในส่วนแรกเนี่ยเราต้องตั้งค่า option ก่อนให้การเซฟไฟล์กลับของเราเนี่ยเป็นไฟล์นามสกุล JPA ซะก่อนนะครับ ไปที่ Option นะครับ ที่ Option ก็จะมี นะครับ Option ให้เลือกอยู่ ทั้งหมด 5 Option นะครับ ให้ไปที่ส่วนของ Advanced นะครับ เมื่อไปส่วนที่ Advanced แล้วดูตรงนี่ครับ Archiver Engine นะครับ ให้เลือกเป็น .jpa นะครับ JoomlaPack Archive นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะตั้งค่าที่ zip นะครับ ทำไมเราเลือกใช้ JPA ก็เพราะว่าเวลาคลาย zip เนี่ย .jpa มีความผิดพลาดน้อยกว่า zip นะครับ เราต้องคิดอย่างนี้ว่าเวลาเราดาวน์โหลดไฟล์กลับมาจากเครื่องของ hosting เนี่ย เครื่องของ hosting ก็ยังทำงานนะครับ เพราะนั้นถ้ามันทำงานไปด้วยพร้อมกับเราทำงานไปเนี่ย มันอาจจะเกิดการ error ได้นะครับ ซึ่งไฟล์ .jpa เนี่ยเกิดการ error น้อยที่สุดเท่าที่เราเคยพบมานะครับ หรือว่าจะเรียกได้ว่า น้อยครั้งมากนะครับที่จะ error นะครับ เราถึงเลือกนามสกุล .jpa นะครับ เดี๋ยวในบทต่อๆไปเราก็จะมาพูดถึงวิธีการคลาย .jpa ด้วยกันว่าคลายยังไงนะครับ ตอนนี้ให้เลือกตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้ทำการบันทึก นะครับ โอเค ทีนี้เราก็พร้อมที่จะ backup เว็บไซต์ของเราแล้วนะครับ วิธีการ backup เนี่ยให้เราไปที่ Backup Now นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือปุ่มนี้ก็ได้นะครับ ปุ่มเขียวๆนี้นะครับ จะมีการ backup อยู่ทั้งหมด 2 ส่วน ด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือการ backup ทั้งเว็บไซต์นะครับ มันจะรวม จะบีบอัดเว็บไซต์ของเราเนี่ยทั้งเว็บเนี่ยรวมเป็นไฟล์ .jpa นะครับ หรือคล้ายๆไฟล์ zip นั่นเองเป็นไฟล์เดียวนะครับ ส่วนที่2เนี่ยก็คือ backup database database ก็คือไฟล์ mysql นะครับ ไฟล์นี้เนี่ยเอาไว้สำหรับ เกี่ยวกับฐานข้อมูลเท่านั้นนะครับ เวลาเราเขาเรียกมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่จำเป็นจะต้อง backup ทั้งเว็บ เราก็มา backup เฉพาะ ข้อมูลนะครับ เฉพาะ Database นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตวิธีการ backup ทั้งเว็บไซต์ให้ดูก่อนนะครับ วิธีง่ายๆครับ กดที่ Backup Your Site นะครับ เครื่องจะทำการประมวลผลนะครับ แล้วก็รวบรวม เว็บไซต์ของเรานะครับ ให้อยู่ในนามสกุล .jpa นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 step นะครับ แล้วก็ step สุดท้ายก็จะบอกเราว่า step นี้เสร็จแล้วนะครับ backup is now complete นะครับ ระหว่างนี้ก็จะทำการประมวลผล ทั้งเว็บไซต์นะครับ บีบอัดให้เป็นไฟล์ไฟล์เดียว นะครับ ตัวสาธิตเนี่ยเราสาธิตใน localhost นะครับ สาธิตในตัว เครื่องของทางเรานะครับ ไม่ได้สาธิตบน hosting ลักษณะการทำงานจะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยจาก drive C ก็จะกลายเป็น HTTP นะครับ ถ้าเราทำการ backup บน hosting นะครับ อันนี้เรา backup บน localhost นะครับ ซึ่งวิธีการก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ โอเคบางเว็บไซต์ที่มีข้อมูลเยอะอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ระหว่างนี้เนี่ยในขณะที่เราทำเว็บไซต์เนี่ย การ backup เนี่ยควรจะมีความถี่ ประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้คงเป็นคำถามที่ใครหลาย ๆ คนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเราควรจะ backup ขนาดไหนนะครับ ที่เราแนะนำก็คือ backup เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูล นะครับ ครั้งแรกเลยที่คุณได้เว็บไซต์ไปคุณก็ควรจะ backup หนึ่งครั้ง แล้วก็เก็บไฟล์ไว้ไฟล์นั้นเนี่ยเอาไว้ที่เครื่องของคุณนะครับ ส่วนเมื่อคุณมีการเปลี่ยนแปลงใดๆใดๆเนี่ยคุณก็ทำการ backup เรื่อยๆนะครับโอเค ตอนนี้ backup เสร็จแล้วนะครับ เมื่อ backup เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยกลับไปที่ administer backup file นะครับอันนี้เป็นส่วนของการจัดการนะครับ เราจะคลิกเข้าไปดู เราก็จะพบไฟล์ที่ทำการ backup นะครับ ชื่อก็คือ site localhost นะครับ อันนี้นะครับ .jpa นะครับ สังเกต แล้วก็จะมีขนาด นะครับ มีขนาดให้เลือกนะครับ ให้ดาวน์โหลด อันนี้เราคือเราดาวน์โหลดไฟล์ทั้งก้อนนี้กลับมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองคลิกให้ดูครับ นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ทำการเซฟไฟล์นะครับ เก็บไว้ในเครื่องของเรา นะครับ โอเค อันนี้ไว้สำหรับ delete นะครับ ในกรณีที่เรามีการ backup หลาย ๆ ครั้งนะครับ อาจจะทำให้ hosting เนี่ยเปลืองพื้นที่นะครับ เพราะนั้นไฟล์เก่าก็ลบทิ้งนะครับ แล้วก็เราก็ backup ไฟล์ใหม่ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ ตัวเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนของ Database บ้างนะครับ กลับไปที่ Backup Now อีกทีนะครับ คราวนี้เราจะมา Backup your Database บ้างนะครับ สังเกตว่าจะเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยเร็วมากนะครับ เพราะว่า Database มีไฟล์ขนาดเล็กมากนะครับ เราก็ไปที่ administer นะครับ backup file เราก็จะพบว่าไฟล์นั้นจะนามสกุล sql เห็นไหมฮะ ขนาดของไฟล์ก็จะเล็กเล็กลงมากนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ backup ไฟล์นะครับ เมื่อเราได้รับไฟล์เนี่ย ได้รับไฟล์ที่เป็นไฟล์ backup แล้วเนี่ย เมื่อเราเก็บไว้ในเครื่องเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เว็บไซต์มีปัญหา เราจะนำไฟล์นี้กลับไปยัง ที่ hosting ของเรานะครับ อาจจะลบไฟล์เก่าทิ้ง ไฟล์เก่าที่มีปัญหานะครับ แล้วก็เอาไฟล์ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ เพราะนั้นเวลา backup เนี่ยควรจะ backup ทั้ง 2 ส่วน ทั้งตัวเว็บแล้วก็ทั้ง SQL นะครับ เพื่อความปลอดภัย คือบางทีเนี่ยตัวเว็บอาจจะไม่ได้เสีย อาจจะเสียแค่ฐานข้อมูลนะครับ เราก็สามารถเอาฐานข้อมูลเนี่ยกลับใส่เข้าไปได้นะครับ ในบทต่อๆไปก็จะมีการสอนวิธีการเอาฐานข้อมูลใส่เข้าไปให้เหมือนเดิม แล้วก็ มีการสอนวิธีการเอาไฟล์ .jpa เนี่ยขึ้นสู่ hosting นะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ย ใครที่ได้รับเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็เริ่มต้นทำการ backup เว็บไซต์ของตัวเองนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดกลับมาด้วยนะครับ